ชัยโดเน็ตกินให้อ้วนตาย เขาขายเป็นพวก ผักนะเป็นตลาดหมู่บ้านนะตลาดชุมชน ที่นี่เขาขายกัน ขายมีมะขาม แขวงเซกอง ตลาด อะไรนะ ชุมชนนะ บ้าน กกพุงใต้อ่านออกแล้ว เป็นพุงใต้นะ แล้วจะมีแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ขายเนาะ มะขาม อ่อนมะขามเปรี้ยวกล้วย หน่อไม้ มีดอกแค แม่แล้วข้างในเนี่ยเขาเป็นอะไรที่เขาเสียค่ารถเข้าไปเป็นอะไรในหมู่บ้าน
นี่หมู่บ้าน
อ๋อมันเป็นที่ท่องเที่ยวเหรออ๋อ นี่ก็ขายกล้วย
เป็นไป
อ๋อเป็นไป
เป็นไป
มีหัวปลีมีกล้วย
ใช่
มีกล้วยสุกกล้วยดิบ มันก็ดูดยาดูดอะไรกันเนาะ เขาบอกว่าทางเข้าเป็นบ้านท่องเที่ยวไม่รู้เขามีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ข้างใน คนเด็กเยอะมากเลยนะ นี่คนนี้เขามีส่ง ขายกล้วย โอ้ที่นี่ข้างในนี่น่าจะปลูกกล้วยเยอะเนาะ เอาเหรอนี่กล้วยน้ำว้าเหรอ เหรอกล้วยน้ำว้า <laughs> นี่ แต่คนที่นี่เขาน่าจะอากาศหนาวนะก็จะดูดบุหรี่ หน่อไม้มีกล้วยเยอะ เป็นตลาดชุมชน กล้วย เฮ้ยอันนี้เรียงสวย เรียงสวยเลยนะโอ้ มีมะขามป้อมมีไอ้นี่ ของเขาเอามาจากในป่ากันเนาะ เป็นตลาดค้าชุมชนนะคนแถวนี้ก็น่าจะแบบ เขาเรียกว่า ผ่านไปผ่านมานะเนี่ยชาวบ้านก็จะแวะซื้อ รถเก๋งมั่งรถยนต์มั่งนะ ซื้อเขาไม่ได้มีสัตว์ป่าเนาะแถวนี้เนาะ เขามีแต่เป็นพวกผักพวกอะไรพวกนี้เนาะ แตงไทยผักยอดมะขามอะไรที่หามาได้เนาะเขาก็มาขายกัน จะเข้าไปข้างในไหม
มันเป็นรีสอร์ทครับ
อ๋อเป็นรีสอร์ท
นี่ไง เป็นรีสอร์ท
อ๋อเขาบอกเป็นที่ท่องเที่ยวว่างั้น เข้าไปดูไหมล่ะ ไม่รู้ค่าเข้าคนละเท่าไหร่ไม่รู้นักท่องเที่ยว